ถ้าตอนนี้นะคะใครที่ดูคลิปของครูฮันนี่อยู่นะ และคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ และอยากจะทำให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจที่เงินวิ่งเข้าหาคุณ คลิปนี้คือคลิปของคุณค่ะหนึ่งคุณสมบัติของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วเงินวิ่งเข้าหาเขานะ คือคุณสมบัติของการเห็นภาพในหัวค่ะ เห็นภาพในหัวคืออะไร คุณรู้ไหมว่าสิ่งใดก็ตามในชีวิตของเราที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเราต้องเห็นมันในหัวก่อน เห็นมันในหัวคือเราจินตนาการถึงมันได้ เราคิดถึงภาพนั้นได้ เราเห็นภาพนั้นแบบชัดเจนในหัวของเราเลย เช่น เจ้าของธุรกิจที่เขาอะเงินวิ่งเข้าหาค่ะ เขาจะเห็นภาพเลยว่าเขาขายดี เขาจะเห็นภาพว่าลูกค้าเนี่ยต่อคิวซื้อของแย่งชิงกันซื้อของของเขา เขาจะเห็นภาพว่าลูกค้าเนี่ยโอนเงินกันกระหน่ำเลยนะคะ ในออนไลน์ที่เขาอะออกมาขายของ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ขายดี คุณต้องมีคุณสมบัตินี้ที่เรียกว่าคุณสมบัติของการคิดภาพในหัวภาพนั้นให้ออกค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ คุณนี่ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนอื่นได้รู้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ